จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกันต่อนะคะสำหรับสูตรคำนวณแนวทางในงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน พศ หกสาม นะคะ การคำนวณในวันนี้ขอฝากท่านผู้ชมนะคะ หลักหน่วยบนนะคะ หลักหน่วยบนสำหรับสูตรคำนวณที่เข้าในงวดที่แล้วนะคะ ทางเราขอเอามาคำนวณใหม่นะคะ ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อผลสลากรัฐบาลนะคะ ตอนแรกนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางการคำนวณในวันนี้นะคะ ขอแนะนำท่านผู้ชมหลักหน่วยบนนะคะสำหรับคลิปนี้ขอแนะนำการคำนวณหลักหน่วยบน สูตรนะคะ เอาหลักร้อยบวกหลักสิบบนสามครั้ง บวกหลักสิบล่าง บวกหลักหน่วยล่างสองครั้ง บวกสามบวกสี่นะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางนะคะ ในการหาตัวเลขเท่านั้น ไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวัง ขอให้มีสตินะคะ ก่อนจะนำสูตรไปใช้ เรามาคำนวณด้วยกันต่อนะคะสำหรับสูตรคำนวณหลักหน่วยบนของเรานะคะ ว่าจะเดินต่อหรือไม่ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนนี้นะคะ สำหรับการคำนวณ หลักร้อยนะคะ เลขห้า จากหลักร้อยเลขห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกสี่สิบสาม สิบสามบวกสี่สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหนึ่ง ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหนึ่ง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสาม สามสิบ สามสิบได้เลขศูนย์นะคะ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะ สามตัวบนออกเจ็ดเจ็ดสี่ การคำนวณสูตรหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะ เลขศูนย์และเลขสี่ผลออกสามตัวบนเจ็ดเจ็ดสี่เพราะฉะนั้นสูตรคำนวณในงวดนี้นะคะ หลักหน่วยบนเข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะ เลขสี่ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรนะคะสามตัวบนออกเจ็ดเจ็ดสี่ แนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะ หลักร้อยเลขเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ด สิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหก สามสิบสี่ สามสิบสี่บวกแปด สี่สิบสอง สี่สิบสองบวกแปด สามสิบ สี่สิบสองบวกแปด ห้าสิบ ห้าสิบบวกอีกสาม ห้าสิบสาม ห้าสิบสามได้เลขสามนะคะ สามบวกอีกสี่ได้เจ็ด สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะ สามตัวบนออกสอง สอง เจ็ด การคำนวณหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะ เลขสามและเลขเจ็ด ผลออกสามตัวบนสอง สอง เจ็ด เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้หลักหน่วยบนนะคะ เข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ด เลขเจ็ดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรนะคะ สามตัวบนออกสอง สอง เจ็ด สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะ หลักร้อยเลขสอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกหก แปดบวกหก สิบสี่ สิบสี่บวกหก ยี่สิบ ยี่สิบบวกสาม ยี่สิบสาม ได้ตัวเลขสาม สามบวกสี่นะคะได้เจ็ดสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมาสามตัวบนออกสี่ศูนย์สาม การคำนวณหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขสามและเลขเจ็ดผลออกสามตัวบนสี่ศูนย์สามเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะ เลขสามในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรนะคะสามตัวบนออกสี่ศูนย์สาม สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักร้อยเลขสี่ สี่บวกศูนย์ สามครั้งนะคะก็ได้สี่ สี่บวกเก้า สิบสาม สิบสามบวกสี่ สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสาม ยี่สิบสี่ได้ตัวเลขสี่ สี่บวกสี่นะคะได้แปดสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าสามแปด สำหรับการคำนวณสูตรหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขสี่และเลขแปดผลออกสามตัวบนเก้าสามแปดเพราะฉะนั้น สำหรับการคำนวณในงวดนี้หลักหน่วยบนเข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะ เลขแปดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรสามตัวบนออกเก้าสามแปด สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักร้อยเลขเก้า เก้าบวกสาม สิบสอง สิบสองบวกสาม สิบห้า สิบห้าบวกสาม สิบแปด สิบแปดบวกเก้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกแปด สามสิบห้า สามสิบห้าบวกแปด สี่สิบสาม สี่สิบสามบวกสาม สี่สิบหกได้ตัวเลขหกนะคะหกบวกสี่ได้สิบ สิบได้เลขศูนย์ <coughs> จ้ะสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่ สี่ หก สี่ สี่ หกนะคะคืองวดวันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมาการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้ได้เลขเด่นนะคะเลขหกและเลขศูนย์ผลออกสามตัวบนสี่ สี่ หกเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณหลักหน่วยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะ เลขหกในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรสามตัวบนนะคะออกสี่ สี่ หก สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่หนึ่งนะคะเมษายนพศหกสามสูตรคำนวณหลักหน่วยบนนะคะขอมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะ หลักร้อยเลขสี่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกสี่ สิบสอง สิบสองบวกสี่ สิบหก ขออีกครั้งนะคะ หลักร้อยเลขสี่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกสี่ สิบสอง สิบสองบวกสี่ สิบหก สิบหกบวกเจ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเจ็ด สามสิบ สามสิบบวกเจ็ด สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกสาม สี่สิบ สี่สิบได้เลขศูนย์นะคะ สี่สิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่สำหรับผลออก เรารอลุ้นกันดูนะคะ การคำนวณหลักหน่วยบนของเราในวันนี้นะคะในงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขศูนย์และเลขสี่นะคะแนวทางในงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะคะหลักหน่วยบนของเราได้เลขเด่นมาแล้วเลขศูนย์และเลขสี่นะคะยังไงก็สำหรับสูตรคำนวณนี้ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารับลุ้นกันต่อนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้นะคะเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็สำหรับการคำนวณของเรานะคะขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ